เรามาทีจีนะคะเมื่อถึงคันไซแล้วเราลงที่เทอร์มินอลวันเนาะนะคะหลังจากนั้นเราก็จะไปซื้อตัวรถบัสไปเกียวโตกันนะคะอืมแต่ถ้าสมมติว่าจะไปรถไฟแล้วก็ข้ามไปตึกนู้นนะคะอแต่เราเอาสะดวกนะคะก็ใช้รถบัสได้นะคะเพราะว่าเวลาก็ไม่ต่างกันนะคะอืม เราก็ไปซื้อรถเราไปซื้อตั๋วกันค่ะก่อนที่รถจะมาตอนนี้ประมาณห้าโมงเย็นยี่สิบห้านาทีประมาณนั้นนะคะเรามาดูตารางตรงนี้นะคะเราไปเราไปเกียวโตเนาะเกียวโตสเตชันนะคะตอนนี้ประมาณห้าโมงลก็ไล่ลงมาดูสิบเจ็ดนาฬิกาหมายเลขแปดนะคะสิบเจ็ดนาฬิกาหมายเลขแปด ก็คือที่สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีกับสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตอนนี้เรารอสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะถ้าเราพลาดสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีอีกทีก็คือสิบปดนาฬิกายี่สิบนาทีแล้วก็สิแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะวิธีดูดูตรงนี้นะคะนี่นจ้าวันนี้เราได้ตั๋วแล้วนะคะออกมาเนี่ยค่ะออกมาตรงประตู ของสนามบินนะคะแล้วก็จะมีแบบนียค่ะที่ซื้อตั๋วนะคะถ้าเราไม่รู้เราก็ถามพนักง,งานได้มีพนักง,งานนะคะตรงนี้นะคะ mm hmm. แล้วก็ออกมาที่ตู้ซื้อเราเลือกเป็นภาษาอังกฤษได้นะคะมีภาษาอังกฤษกับภาษภาญี่ปุ่นนะคะเราก็เลือกไปเกียวโตนะคะผู้ใหญ่2,800เยนต่อคนนะคะว mm hmm. ันนี้เราก็ไปรอค่ะไปรอรถบัส กระเป๋าเรากระเป๋าเราก็เอากระเป๋ามาเข้าแถวไว้ตรงนี้นะคะเนะะี่ยค่ะก็จะมีบอกว่าไปเกียวโตนะคะยังไงเอ่ยนะคะไปนะคะไปเกียวโตสเตชันนี่กระเป๋าพี่กุ้งเองนะคะสีดำก็คือว่าเราเอาแท็กให้เขา นะคะแล้วก็เขาก็จะเก็บกระเป๋าให้เราแบบนี้นะคะไปค่ะขึ้นรถบัสกันเกียวโตกันนะคะรถก็จะประมาณนี้นะคะรถบัสไปเกียวโตของเรานะคะ พูดเสียงเบานิดนึงคือมีมาแซนไอถ้าเรานั่งรถบัสมันจะถูกกว่าเมื่อกี้2 8 0 0ยเยนเนาะใช้เวลาจริงๆใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง20นาทีนะคะแต่ถ้าเราไปรถไฟ JR นะคะจะใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง30นาทีแล้วก็แพงกว่าด้วยค่ะประมาณ3,200ยเยนรถบัสก็เร็วกว่าและถูกกว่าค่ะ อืมแล้วก็ในรถบัสมีเขาเรีเยกอะไรนะคะมี WiFi ให้ใช้ด้วยนะคะมี Wifi ฟรีด้วยนะคะสามารถใช้ได้เล่นโทรศัพท์ไปคะ่ะดูคลิปไปุณีกยจะถึงเกียวโ,โตนะคะ